สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายมีทริคดีๆนะคะ ในการเก็บพริกมาฝากกันค่ะ พริกนะคะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างค่ะที่ใครหลายๆคนซื้อมาแล้วก็ใช้ไม่หมดค่ะ และมันก็ต้องเสียไปเน่าไปนะคะ วันนี้ต่ายมีไอเดียดีๆในการเก็บพริกมาฝากกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ต้องทำการล้างพริกให้สะอาดก่อนค่ะ ล้างสักหนึ่งรอบก่อนนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องมาเช็คดูกันนะคะว่าพริกตัวไหนที่เน่านะ เราก็ต้องคัดออกค่ะ เนี่ย เพราะว่าถ้ามีพริกเน่าๆปนกันกับพริกสดๆนะคะ มันก็จะทำให้พริกอื่นๆนั้นเกิดเชื้อราได้ค่ะ เราก็ต้องทำการแยกออกนะคะ อ่า และขั้นตอนต่อมานะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเด็ดก้านออกค่ะ เพราะว่าตัวก้านพริกนั้นเป็นตัวสะสมเชื้อราค่ะ เน้นนะคะว่าจะต้องเด็ดก้านออกค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเด็ดออกไปทั้งหมดเลย เมื่อไม่มีก้านที่เป็นตัวสะสมเชื้อราแล้วนะคะ พริกที่เราซื้อมาก็จะเก็บไว้ได้นานขึ้นค่ะ และสูตรที่ต่ายจะแนะนำให้เพื่อนๆทำกันในวันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเก็บได้หลายเดือนเป็นปีกันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ต่ายก็แกะก้านพริกออกหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องล้างน้ำสะอาดกันอีก สองถึงสาม รอบค่ะ เพื่อให้พริกของเรานั้นสะอาดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ล้างแบบนี้นะคะ สองถึงสาม รอบค่ะ เราก็เอามาผึ่งให้แห้งนะคะ ตัวพริกนะคะ เราจะเอาทิชชู่นะคะ มาช่วยซับๆเขาก็ได้ค่ะ แต่ยังไงก็ต้องผึ่งน้ำก่อนนะคะ เอ่อ ผึ่งให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ พริกของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นมาดูขั้นตอนสำคัญกันค่ะทุกคน ต่ายก็จะเตรียมขวดน้ำนะคะ มาหนึ่งขวดแบบนี้นะ เป็นขวดที่สะอาดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็หยิบพริกนะคะ ที่เราผึ่งให้แห้งเนี่ย ใส่ลงไปในขวดแบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย นี่นะคะ จะเป็นวิธีในการเก็บพริกได้นานค่ะ หลายเดือนจนถึงขั้นแบบเป็นปีเลยนะทุกคน แล้วก็พริกเนี่ยก็ยังอยู่สดค่ะ ใช้งานได้ยาวๆกันเลย ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องเด็ดก้านออก ล้างให้สะอาด คัดพริกตัวที่มีปัญหาเน่าๆเนี่ยออกไปให้หมดค่ะ พริกเขียวพริกแดงนะคะ ทำวิธีเดียวกันเลยค่ะ หรือบางคนจะมีพริกขี้หนูสวนนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะทุกคน นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดฝาให้แน่นค่ะ เท่านี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็เอาไปเข้าตู้เย็นได้เลย เข้าตู้เย็นในช่องธรรมดานะคะ เอาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะทุกคน นี่ สะดวกด้วยหยิบใช้งานง่ายด้วยนะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ วิธีเก็บพริกให้ได้งานนานข้ามปีเลยนะคะ ใช้วิธีนี้ค่ะทุกคน